สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำไฟล์ Element ครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันที่ 4 ครับ มีทั้งหมด 18 รูปแบบหลักๆนะครับ มีทั้งแบบเป็นไฟล์ MOV แบบไม่มีพื้นหลังครับ ไฟล์คมชัดสูง แล้วก็มีแบบไฟล์เทมเพลตครับ สามารถปรับแต่งได้เองทั้งหมดแบบเยอะมากๆครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นไฟล์ MOV เนี่ยเพื่อนๆสามารถไปใช้ในโปรแกรมอื่นๆได้ทั้งหมดเลยครับ โปรแกรมที่สามารถรองรับไฟล์ MOV เนี่ย โปรแกรมตัดต่ออะไรก็ช่าง ถ้าเกิดโปรแกรมนั้นๆรองรับไฟล์ MOV เนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไฟล์ MOV ไปใช้ได้เลยครับ แต่สำหรับไฟล์เทมเพลตที่สามารถปรับแต่งแก้ไขเองได้นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ได้ในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ มีทั้งแบบความละเอียด 1080 หรือจะเป็นความละเอียดสูงแบบ 4K นะครับ ก็มีให้เพื่อนๆเลือกครับ หรือใครจะเลือกทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็ได้ครับ แล้วก็บางตัวเลือกครับจะมีไฟล์แถมให้เพื่อนๆครับ บางตัวเลือกเนี่ยก็จะมีการรวบรวมของเวอร์ชันเก่าทั้งหมดด้วยนะครับ รวบรวมทั้งหมดรวมไปถึงเวอร์ชันที่ 4 แล้วก็ของแถมแบบจุกๆเลยครับ รายละเอียดเพิ่มเติมทั้งหมดเพื่อนๆสามารถอ่านที่รายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยครับ มีรายละเอียดบอกทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างแบบละเอียดให้เพื่อนๆเลือกให้เพื่อนๆดูได้เลยนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับว่าไฟล์ที่เพื่อนๆจะได้ไปเนี่ยจะเป็นไฟล์แบบไหน สามารถปรับแต่งยังไงใช้งานยังไง แล้วก็ไฟล์แถมเนี่ยแถมอะไรแบบไหนบ้างครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆได้อ่านรายละเอียดใต้คลิปนี้เนี่ยรายละเอียดเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ครับที่หน้าจอของผมตอนนี้นะครับรายละเอียดทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยที่ผมจะเอามาเป็นตัวอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเป็นตัวเลือกที่7ครับชุดสุดคุ้มแบบจัดเต็มทุกสิ่งทุกอย่างมาทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งตัวเลือกที่ 7 ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีทุกตัวเนี่ยแหละรวมอยู่ในตัวที่ 7 นี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูตัวเลือกที่ 7 แล้วกันนะไปดูกันก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ลิงก์โหลดจากผมไปเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยดาวน์โหลดให้เป็นไฟล์แบบนี้ครับเพื่อนๆก็จะได้ไฟล์ที่บีบอัดแบบนี้ครับเป็น 1 ไฟล์นะแต่ของผมเนี่ยผมจะมีทุกไฟล์ของผมรวบรวมอยู่อย่างนี้เพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยก็จะได้แค่1ไฟล์1ไฟล์ตามตัวเลือกที่เพื่อนๆเลือกนั่นแหละถ้าเกิดใครเลือกตัวเลือก7เนี่ยมันก็จะเป็นวงเล็บ7นะอย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยตัวเลือกที่7เนี่ยจะรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับซึ่งอย่างตัวอย่างตัวเลือกที่1เนี่ยถ้าเกิดเปิดเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นไฟล์ MOV แบบนี้นะจะเป็นไฟล์ MOV ซึ่งไฟล์ MOV ตัวเลือกที่1เนี่ยก็จะมีเป็นสีเขียวเนี่ยตัว G เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็ตัว W เนี่ยจะเป็นสีขาวนะสีเขียวสีขาวเนี่ยหมายถึงว่ามันเป็นไฟล์ที่เป็นสีอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอย่างเงี้ยนี่ครับมันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะไฟล์ MOV แบบนี้เนี่ยไม่สามารถปรับแต่งแก้ไขได้นะครับมันก็จะเป็นไฟล์วิดีโอไปเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆอยากจะใช้ในโปรแกรมอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเอาเป็น MOV เนี่ยไปใช้ก็จะมีสีให้เพื่อนๆเลือก2สีแบบนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นสีเขียว อันนี้จะเป็นสีเขียวใครอยากใช้สีอะไรก็เลือกเอาแล้วก็ตัวเลือก1เนี่ยจะเป็น MOV ความละเอียด 1080 ตัวเลือก2เนี่ยจะเป็น MOV ความละเอียด 4K ครับแล้วก็ตัวเลือกที่3เนี่ยจะเป็น MOV ทั้ง2ความละเอียดเลยครับถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นี่ครับจะมี2ความละเอียดให้เพื่อนๆเลือกใช้แล้วก็จะมีไฟล์แถมเนี่ยจะมีไฟล์ที่เป็นสีกระพริบให้เพื่อนๆเลือกใช้ด้วยนะครับก็จะเป็นตัว F เนี่ยตัวนี้จะเป็นไฟล์สีกระพริบถ้าเกิดเพื่อนลองมาเปิดดูเนี่ยครับมันก็จะเป็นสีกระพริบแบบนี้จะเป็นรูปแบบเดียวกันแต่จะเป็นสีกระพริบแบบนี้เป็นไฟล์ไม่มีพื้นหลังนะครับเพื่อนๆลากใช้ไปวางใส่ในวิดีโอเพื่อนๆได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปนั่งคีย์สีเขียวออกหรืออะไรออกเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดตัวเลือกที่3เนี่ยก็จะมีแถมไฟล์ที่เป็นกรอบคลิปอย่างนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมเคยทำขายนั่นแหละผมก็จะมารวบรวมไว้อยู่ในนี้ให้เพื่อน เอาไปใช้ประมาณนี้ แล้วก็ตัวสีก็มีนะ จะเป็นตัวนี้จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็มีแถมอยู่ในตัวเลือก 3 แล้วก็ตัวเลือกที่ 4 5 6 เนี่ยหรือตัวเลือกที่ 7 เนี่ยก็จะมีตัวที่แถมเหมือนกันนะ แต่จะเป็นไฟล์เทมเพลตนะอย่างเช่น ตัวเลือกที่ 4 5 เนี่ยมันจะเป็นไฟล์เทมเพลตแล้วใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นไฟล์เทมเพลตเปิดเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดใครเลือกตัวเลือกที่ 4 ขึ้นไปเนี่ยที่เป็นไฟล์เทมเพลตเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะมีเขียนคำว่า 20 กับ 21 บวกเนี่ย 20 เนี่ยก็คือใช้ได้กับโปรแกรมที่เป็น Premiere Pro เวอร์ชัน2020 นะหรือถ้าเกิดใครลองแล้วเนี่ยใช้โฟลเดอร์ไหนได้ก็ใช้ได้ตามสบายเลยนะแต่ผมทำมาเผื่อไว้เฉยๆสำหรับบางคนอาจจะมีปัญหาหรือเปล่าแต่ส่วนน้อยละกันผมก็เลยทำเผื่อไปให้ใช้แต่ใครใช้โฟลเดอร์ไหนได้เนี่ยก็สามารถใช้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็น 1080 เป็นไฟล์เทมเพลต20 ไฟล์แบบนี้ ในแต่ละไฟล์เนี่ยอย่างเช่นไอตัวกรอบคลิปเนี่ยที่ผมแถมไปให้เนี่ยที่แถมไป 2 ไฟล์ตัวนี้เนี่ยไอตัวเลือกที่ 20 เนี่ยมันจะมี 3 รูปแบบอยู่ในนี้อยู่แล้วนะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลมันมี 3 รูปแบบอยู่ในนี้เพื่อนๆสามารถติ๊กเปิดปิดได้เลย อันนี้เป็นกรอบคลิปที่ผมแถมให้นะ 19 20 ตัวนี้แต่หลักๆเนี่ยก็จะมี 18 แบบแบบนี้ บางตัวเนี่ยมันจะเป็นซ้ายขวาเพื่อนๆสามารถติ๊กเปิดปิดได้เลยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกัน อันนี้ก็คืออธิบายคร่าวๆไว้ก่อน ตัวเลือกที่5เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวเลือกที่4นะแต่จะเป็นความละเอียด 4K นะก็จะเหมือนกันเป็น 4K แล้วก็ตัวเลือกที่6นะครับนี่ตัวเลือกที่ 6 จะเป็นตัวเลือกที่มีเทมเพลตด้วยนะครับแล้วก็จะมี MOV ให้เพื่อนเลือกใช้ด้วย ตัวเลือกที่6เนี่ยก็จะค่อนข้างเจ๋งขึ้นมาแล้ว เพราะว่ามีหลาย ๆ รูปแบบให้เพื่อนเลือกใช้อย่างเช่นเป็น MOV แล้วก็จะมีเป็น 4K แล้วก็ 1080 เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยแล้วก็มีอย่าง MOV เนี่ยก็จะมีสีแบบกระพริบให้เลยเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องไปนั่ง Export เอง หรือใครอยากจะได้เป็นเทมเพลตเนี่ยปรับแต่งเองเนี่ยก็มีในตัวเลือกที่ 6 แล้วก็มาถึงที่ตัวเลือกที่ 7 นะครับนี่ตัวเลือกที่แบบสุดคุ้มสุดๆ แบบโหยแถมเยอะมาก ในตัวเลือกนี้ครับนี่ครับอันนี้จะเป็น V4 ครับแล้วก็ตัวแรกเนี่ยจะเป็น V1 ถึง V3 เนี่ยมันจะรวมอยู่ในตัวเลือกที่ 7 ด้วยนะครับ V1 ถึง V3 เนี่ยมีอะไรเนี่ยมีหมดนะครับนี่ครับนี่ครับมีหมดเลยในตัวก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยทำอะไรมาขาย ผมใส่ในตัวเลือกที่ 7 นี้หมดเลยนะเนี่ยครับนี่เพื่อนๆดูได้เลยตั้งแต่ V1 ถึง V3 เนี่ยอยู่ในนี้หมดทุกตัวนะครับตามคลิปตัวอย่างนี้เลยนะ ผมให้ไปในตัวเลือกที่ 7 แบบจุกๆเลยนะ แล้วก็ V4 เนี่ยเวอร์ชันในคลิปนี้เนี่ยแหละเวอร์ชันหลักของเราเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะ อันนี้เปิดให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วก็ให้เพื่อนมาดูของแถมที่ตัวเลือกที่ 7 ได้นะลองเข้ามาดูในของแถมนี่ อันนี้ก็จะเป็น Sound Effect ที่ผมใส่ไปให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือผมมีผมก็เลยแถมไปให้เลย ในตัวเลือกที่ 7 นะ ก็อาจจะเป็น ซาวประมาณนี้ ลองไปใช้กันดูได้นะ ก็จะมีประมาณ 40 กว่าซาวอันนี้นะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นซาวที่ผมเคยแจกฟรีในช่องนั่นแหละ แต่เพื่อนๆไม่ต้องไปนั่งโหลดละมันก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้ก็คืออยู่ในตัวเลือกที่ 7 ด้วยอันนี้ก็ไม่มีอะไรไอ้ sound effect อันเนี้ยก็ธรรมดานะ แต่ที่มีแถมเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือไฟล์พวกนี้เนี่ยแหละเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกันก็คือตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวแบบตัว pause อะตัว pause กับตัว play เดี๋ยวผมมาลองใส่ให้ดูแล้วกัน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว play นี่เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะ แล้วก็ sound effect เสียงแบบ transition แบบเป็นกล้องเล็กๆ อย่างนี้นะ ประมาณนี้แล้วก็จะมี Dust Overlay อย่างเงี้ยอันนี้ผมทำเองทั้งหมดนะผมทำเองนี่คมชัดแน่นอนเพื่อนๆเอาไปใช้ได้เลย 1080 ก็มีแล้วก็จะเป็นแบบ film burn อย่างนี้ฟึบนี่เอาไปใช้ได้มีทั้ง 4K 1080 แล้วก็จะเป็นกรอบแบบเนี้ยจะเป็นกรอบแบบเขาเรียกว่าไงเดียเฟรม35 มิลอ่ะเนี่ยประมาณนี้เอาไปใช้แบบเท่ๆใส่กรอบคลิปได้ก็จะมี 4K แล้วก็ 1080 แล้วก็ตัว loading อันนี้ผมก็ทำเองนี่เอาไปใช้ได้แบบไปใช้แบบตอนมุกแป๊กมุกโหลดอะไรแล้วแต่นะไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ speed line ที่ผมเคยทำขายนี่แหละนี่มีให้ใช้ อันนี้ก็คือของแถมในตัวเลือกที่ 7 นะเพื่อนๆสามารถเลือกกันได้แล้วก็มาที่ตัวหลักของเรานะครับก็คือ V4 ตัวนี้เปิดเข้ามาที่ตัว MOGRT ตัวนี้จะเป็นเทมเพลตครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าเพื่อนๆอยากจะใช้แบบ 4K หรือ 1080 เดี๋ยวผมเข้าที่ 1080 ก่อนละกันแล้วก็ตรงนี้เหมือนกันครับเพื่อนๆลองเลือกดูก่อนว่าโปรแกรมของเพื่อนเวอร์ชันไหนถ้าเกิดเพื่อนๆเวอร์ชันที่ 2021 ขึ้นไปเนี่ยให้เพื่อนๆใช้ตัวนี้ละกันเดี๋ยวผมจะใช้ที่ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์เทมเพลตแบบนี้พอเจอไฟล์เทมเพลตแบบนี้เนี่ยไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะพอมาที่ Premiere Pro เนี่ยถ้าเกิดของใครเป็นเวอร์ชัน2021 22 เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะมี Workspace คำว่ากราฟิกเพื่อนๆสามารถเลือกแถบตรงนี้ได้เลยนะแต่ถ้าเกิดของใครเนี่ยเป็นโปรแกรมเวอร์ชัน2023 นะก็จะมี Workspace ตรงนี้นะเพื่อนๆกดลงมาแล้วก็เลือกคำว่ากราฟิกนะหาคำว่ากราฟิกอย่างเงี้ยหรือไม่ของผมเนี่ยผมจะตั้งเป็นนี่ LL Graphic หรือถ้าเกิดใครหาไม่เจออย่างนี้นะเพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ Windows แล้วก็เลือกคำว่า Essential Graphic ตรงนี้ก็ได้หรือจะมาที่ Workspace ตรงนี้ก็ได้นะแล้วก็เลือกคำว่ากราฟิก กดไปกราฟิกแล้วก็ไปเอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยที่ดาวน์โหลดจากผมไปเนี่ยจะเป็นไฟล์แบบนี้นะนี่แล้วก็ลากคุมทั้งหมดลากมาใส่ในนี้ได้เลยอย่างนี้นะปึ๊บรอกระพริบ นี่ครับเลื่อนหาได้เลยนี่จะมีทั้งหมด 18 ไฟล์แบบนี้วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือลากลงที่ไทม์ไลน์ของเราแบบนี้ได้เลยนะ ไฟล์เทมเพลตเนี่ยจะมีความยาวที่ 10 วินะเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความยาวที่ 10 วิการปรับแต่งเนี่ยจะเป็นแบบการปรับแต่งคล้ายๆกันนะเดี๋ยวผมลองลากลงมาให้ดูสัก 4-5 ตัวแล้วกันอย่างเช่นตัวไหนอีกตัวนี้แล้วกันแล้วก็ตัวไหนตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วกันตัวกรอบที่ผมแถมเข้าไปประมาณนี้วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือให้เพื่อนกดที่ตัวเทมเพลตนะแล้วมันก็จะเด้งมาที่แถบ Edit เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีการปรับแต่งของตัวทั่วๆไปเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยอาจจะเป็นขนาดอะไรเงี้ยถ้าเกิดเป็นเทมเพลตเนี่ยมันสามารถปรับแต่งได้ มันสามารถปรับแต่งได้แล้วก็เรื่องสีเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้สีอะไรเนี่ยเราก็เปลี่ยนสีไปได้เลยอันนี้จะเป็นสีใครชอบสีอะไรยังไงกดได้เลยนี่เป็นไงสีนี้แล้วกันแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีเขียนคำว่าไล่สีนะไล่สีเนี่ยมันก็จะเป็นการใส่แบบไล่สีอย่างเงี้ยแล้วก็ไอตัวไล่สีเนี่ยเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนสีได้แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งได้อันเนี้ยก็คือจะเป็นการปรับแต่งที่ advance ขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะแต่จริงๆหลักๆก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้แล้วแต่นะอันนี้คือแล้วแต่อ่ะถ้าเกิดเราใส่ไล่สีเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่มันจะเป็นไล่สีแต่มันมีตำแหน่งเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนสีได้อยากจะเปลี่ยนเป็นสี อะไรอย่างเงี้ยก็ลองปรับแต่งกันดูแล้วกันเรื่องสีนะแต่ผมก็อาจจะไม่ค่อยได้เน้นให้ปรับตรงนี้สักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดใครอยากปรับลองปรับดูพอปรับแต่งสีตรงนี้เสร็จเนี่ยถ้าเกิดใครอยากได้แบบให้มันเป็นสีกระพริบเนี่ยเพื่อนๆก็กดตรงสีกระพริบนะแล้วก็ไอตัวที่เป็นแบบไล่สีเนี่ยมันก็จะเป็นสีแบบกระพริบรัวๆนะมันจะเป็นแบบเนี้ย แต่ไอสีกระพริบนี้เนี่ยถ้าเกิดใครอยากได้แบบให้เป็นสีเดียวเนี่ยเพื่อนๆลองติ๊กคำว่าไล่สีออกมันก็จะเป็นสีแบบสีเดียวนะแต่จะเป็นสีเดียวแบบทั้งแผงอ่ะมันจะเป็นสีเดียวอ่ะแล้วก็มันจะกระพริบลองดูเนี่ยครับมันจะเป็นกระพริบแบบสีเดียวอ่ะ ซึ่งมันไม่ได้แบบกระพริบแบบไล่สีอ่ะ <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยมันไล่สีใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเรากดกระพริบไปด้วยเนี่ยมันก็จะกระพริบแบบไล่สี แต่ถ้าเกิดเราเอาไอ้ไล่สีออกเนี่ยมันก็จะเป็นกระพริบแบบสีเดียวอย่างเงี้ยอันนี้แล้วแต่ความชอบนี่ ไอตัวนี้เนี่ยก็ไปไว้ในช่วงแบบช่วงอะไรสักอย่างผมก็นึกไม่ออกนะว่าใส่ในช่วงไหนดีเพื่อนๆลองเอาไปเล่นเอาไปใส่กันดูแล้วกันนะสำหรับไอตัวเนี้ยแล้วก็มีอะไรอีกมีความสั่นสมมุติถ้าเกิดเราไม่ใส่ความสั่นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเด้งเฉยๆอย่างเงี้ยมันจะเด้งเฉยๆผมปิดสีกระพริบออกก่อนมันก็จะเป็นอย่างงี้นี่มันจะเป็นแนวนี้ มันจะไม่สั่นแต่ถ้าเกิดเราใส่ความสั่นไปด้วยเนี่ย มันจะดูแบบมันขึ้นอ่ะ นี่ ไอการปรับแต่งพวกนี้เนี่ยบางตัวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะมันแล้วแต่แบบแล้วแต่รูปแบบอ่ะอย่างตัวเนี้ยลองดูว่ามีอะไรบ้างก็จะมีสีมีไล่สีแต่หลักๆเนี่ยจะมีเปลี่ยนสีได้แล้วก็ปรับให้มันไล่สีได้แล้วก็เปลี่ยนสีไล่สีได้ปรับให้เป็นสีกระพริบได้อันนี้คือหลักๆแล้วก็อย่างตัวนี้เนี่ยพอเล่นเนี่ยมันจะเป็นลูกเล่นแบบนี้ใช่ไหม หมุนหมุนหมุนหน่อยๆแล้วก็ถ้าเกิดเราเปลี่ยนลูกเล่นเนี่ยเป็นลูกเล่น2เนี่ยมันก็จะเป็นแบบกระโดดกระโดดกระโดดอ่ะ อย่างเงี้ยอันนี้หมุนหมุนแล้วอีกตัวนึงเนี่ยอันนี้จะเป็นกระโดดกระโดด อันเนี้ยเห็นไหมเพื่อนๆลองเลือกดูได้แล้วก็สีมิติเนี่ยมันจะมีมิติองศามิติขนาดมิติอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองปรับดูกันได้นี่เป็นไงมิติแล้วก็สีขอบขนาดขอบลองปรับกันดูอีกตัวนึงเนี่ยอันนี้ก็จะคล้ายๆกันเดี๋ยวผมจะดูว่าอันไหนมีปรับแตกต่างกันไปเดี๋ยวผมจะแนะนำแล้วกันอย่างตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบซ้ายขวาอย่างเงี้ยมันจะมีกลับฝั่งให้อันนี้ก็จะไปไว้ตรงแบบตรงปากคนอะไว้พูดอะแล้วก็ไปปรับแต่งเสร็จเนี่ยถ้าเกิดอยากใช้งานแบบง่ายๆเนี่ยเพื่อนๆปรับแต่งเป็นแบบของเพื่อนๆเองนะปรับแต่งแบบที่เพื่อนๆต้องการอ่ะแล้วก็ไป export เป็น MOV เองก็ได้แล้วเวลาใช้งานเนี่ยมันก็จะได้ง่ายนะเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยเพื่อนๆก็กดตรง motion เนี่ยแล้วก็ย่อมันลงไปหรือจะขยายเนี่ยแล้วแต่อันนี้ก็จะไปวางตามแบบตามหน้าคนตามปากหรือตามวัตถุที่เราแบบต้องการเน้นอ่ะอะไรเงี้ยตอนด่าตอนตะโกนตอนแซวตอนอะไรอย่างเงี้ยที่เขาชอบใช้กันอ่ะ เนี่ยมันกลับฝั่งได้กลับฝั่งได้ในตัวเลยเพื่อนๆไม่ต้องไปนั่ง flip เองผมก็ใส่มาให้มีตัวไหนอีกอย่างตัวนี้มันก็จะเป็นสีประมาณนี้ สีกระพริบก็ได้แล้วก็ขนาดเส้นเห็นไหมขนาดเส้นก็ได้ขอบฟุ้งไอขอบฟุ้งเนี่ยมันจะเป็นขอบฟุ้งด้านบนนะเนี่ยมันจะเป็นแบบขอบดำๆฟุ้งๆถ้าเกิดใครอยากได้ก็เปิดปิดเอาได้นี่ครับแล้วก็ความเข้มความจางเนี่ยปรับกันได้เนี่ยความสูงความต่ำของขอบฟุ้งเห็นไหมให้มันฟุ้งเยอะฟุ้งน้อย ลองปรับกันดู ไอ้ขอบฟุ้งเนี่ยมันจะค่อยๆลงมาตอนแบบตอนเลื่อนมาด้วยนะเนี่ยครับ อย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบ ตอนเล่นมุกแป๊กหรือแบบมุกไม่ฮาอะไรเงี้ย หรือจะช่วงไหนเนี่ยเพื่อนๆลองไปเล่นดูนี่ครับ เปลี่ยนสีได้นะ แล้วก็มีตัวไหนอีก ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกัน มีอะไรอีก มีขอบฟุ้งเหมือนกัน ขอบฟุ้งเขียนผิดด้วยเป็นไงนี่ <laughs> ช่างมันไม่เป็นไร ก็ปรับได้ขนาดขอบขนาดเส้นอะไรเงี้ย เห็นไหมขนาดเส้น ขนาดขอบ ลองปรับกันดูนะ นี่ แล้วก็มีอะไรอีก ไอตัวนี้ตัวแถมนะ ก็ไม่ค่อยมีอะไร อันนี้จะเป็นกรอบที่ผมทำขึ้นมาเล่นๆนะ ไม่รู้ว่าเผื่อบางคนอาจจะได้เอาไปใช้นะ เนี่ยเป็นกรอบประมาณนี้ก็เปลี่ยนสีได้ ปรับให้โกล ปรับขนาดจุด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไว้ช่วงไหน ผมทำขึ้นมาก็เลย ติดมาแล้วกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่ผมเคยทำขายนั่นแหละ ตัวนี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะได้เส้นแบบไหนนี่ครับ จะเป็นเส้นหยักๆ หรือจะเป็นเส้นตรงหรือจะเป็นแบบจุดไข่ปลาอย่างนี้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ จะเอาเป็นสีขาวทั้งหมดเลยก็ได้ ลองดูสีขาวทั้งหมด เพดู นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ผมเห็นยูทูบเบอร์เขาชอบใช้กัน ผมก็เลย ลองทำมาให้เพื่อนได้ใช้นะ จะใส่แบบโกลก็ได้ แล้วแต่ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเทมเพลตที่แบบหลักๆที่อยู่ในเวอร์ชันนี้นะ ซึ่งไอตัวแถมครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวแถมเนี่ย ก็คือวิธีการใช้งาน อย่างที่ผมบอกไปว่าผมจะมาสอนวิธีใช้ไอตัวที่ผมแถมใช่ไหม เดี๋ยวผมหาคลิปก่อน สมมุติจะเป็นตัวนี้แล้วกัน เป็นตัวที่ผมทำขึ้นมา จะเป็นตัวหยุดกับตัว play แล้วกัน จะเป็นตัวนี้นี่แล้วผมให้เพื่อนๆดู เป็นตัว play ใช่ไหม แล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นตัว pause สมมุติเราเล่นคลิปไปเนี่ย เราอยากจะให้คลิปแบบคลิปหยุดอะแบบให้คนดูรู้ว่าคลิปหยุดอะเรากด play ไปปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้เราตัดปุ๊บ ไม่ได้ตัดดิ เดี๋ยวผมจะทำเป็นไอ้นี่ละกัน แทรกเป็นภาพนิ่งแล้วกัน แล้วก็แทรกภาพนิ่งมาก่อน insert frame hold อันนี้ละกัน ตรงนี้ครับก็จะเป็นภาพนิ่งแล้วใช่ไหม นี่ครับ เห็นไหม ตรงนี้มันนิ่งแล้ว ฟึบ ตรงนี้หยุดแล้วใช่ไหมเราเอาไอ้ตัว play ตัวนี้ เราต้องใช้ตัว play หรือตัว pause มาเพื่อนๆลองไปเลือกดูแล้วกันว่าเราอยากจะใช้ตัว play หรือตัว pause เนี่ยครับ มันจะวางประมาณนี้ ปึ๊บ ซึ่งไอ้ตัวนี้มันใหญ่ไป ผมจะทำให้มันเล็กลงหน่อยประมาณนี้ นี่ ฟึบ เห็นไหม เราก็จะวางประมาณนี้ เพื่อนๆเนี่ยไปใส่เป็นแบบเสียงเอฟเฟกต์เอานะ ให้แบบเสียงคลิกหรือเสียงอะไรก็ได้นะเนี่ยครับ ตอนนี้แล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบตอนภาพหยุดแล้วก็ไปเคลื่อนไหวปกติใช่ไหมเนี่ยครับ แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งเนี่ยมาวาง นี่วางประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็ปรับขนาดให้มันแบบพอดีกับโปรเจกต์ มันใช้ได้ในโปรเจกต์ที่เป็น 4K ก็ได้นะ แล้วก็ 1080 ก็ได้ วางประมาณนี้ ลอง play ดู ฟึบ นี่ ลองวางให้เข้าดูนี่ครับ ปึ๊บ เหมือนเรากดปุ่มตอนเราแบบสัมผัสหน้าจอมือถืออะไรเงี้ย แล้วคนดูก็จะได้รู้สึกแบบนั้นนะ เราไปใส่ sound effect เอา นี่ครับ วางประมาณนี้ ฟึบ แล้วก็มีตัวอะไรอีก film burn แล้วกัน film burn film burn จะเป็นตัวนี้ 1080 ลากมาใส่ มันจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหม เรากดที่ตัว film burn นะ แล้วก็มาที่ blend mode นะ เราปรับเป็นสกรีนไหมเออ เป็นสกรีนปะเป็นสกรีนก็ได้นี่ครับ มันจะเป็นประมาณนี้ ลอง play ดู ฟึบ แบบเท่ๆอ่ะ เอาไปใส่ดูนี่ประมาณนี้ แล้วก็หรือเพื่อนๆคิดว่ามันช้าไปเนี่ย เพื่อนๆลองกด Ctrl R ที่ตัวไฟล์มันนะ แล้วก็อาจจะปรับสัก 130ไหมเออ ให้มันเร็วขึ้นหน่อยนึง ฟึบ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมเออ อันนี้ก็คือผมแถมให้ไปในตัวเลือกที่ 7 นะ อันนี้กำลังอธิบายอยู่ แล้วก็ไอ้เฟรม 35 มิลเนี่ย อ่ะ ลากมาใช้ดูนี่ครับ จะเป็นกรอบแบบนี้ ถ้าเกิดเราใช้ร่วมกันนี่ เป็นประมาณนี้ แล้วก็ไอเสียง Sound Effect Camera เนี่ยมาวางตรงนี้ ลองดูว่าจะเป็นยังไง ฟึบ ไปลองวางกันดูนะ อันนี้ผมวางให้ดูแบบคร่าวๆนะ แล้วก็มีอะไรอีก มี Dust Overlay 1080 แล้วกัน ตัวนี้ลองเล่นดูเป็นยังไง วิธีการใช้งานตอนนี้เนี่ยมันดำอยู่ใช่ไหม กดที่ตัวไฟล์ตัวนี้นะ แล้วก็มาที่ Blend Mode เราเปลี่ยนเป็นอะไรวะ ไม่ใช่ Multiply เป็นสกรีนเป็นสกรีน นี่ครับ มันก็จะมีแบบความยิบยับยิบยับยิบยับอะไรเงี้ย เพื่อนๆลองเอาไปเล่นดูกันได้ แล้วก็ตัว loading เนี่ย loading ตัวนี้มันก็จะเป็นไฟล์แบบไม่มีพื้นหลังเหมือนกันทั้งหมดนะ ไอตัว loading ตัว play อะไรพวกนี้เนี่ย เพื่อนๆก็ไปย่อเอา แล้วก็ไปไว้แบบที่หน้าคน แล้วก็ไปทำแบบสีขาวดำเป็นอะไรเงี้ย ลองไปเล่นดูนะ ตัวเนี้ย นี่ครับ เห็นไหม มีตัวอะไรอีก speed line อะไรพวกนี้ก็ใช้เพื่อนๆใช้กันเป็นอยู่แล้วแหละมั้ง ไอตัว speed line พวกนี้นะ อันนี้ 4K เราตัวนี้ นี่ครับ speed line ลองเอาไปใช้กันดู แล้วก็มีอะไรอีก ตัวที่แถมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ ถือว่าแถมค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ไอตัวที่เป็นเวอร์ชัน1 ถึงเวอร์ชัน3เนี่ย มันจะมีเวอร์ชันย่อยๆ อยู่ในนี้อีกเยอะนะ ผมได้ทำคลิปสอนใช้งานแบบละเอียดไปหมดแล้วนะ ผมจะไม่พูดถึงตัวเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะ แต่ในตัวเลือก 7 เนี่ยมีเวอร์ชันก่อนหน้านี้ทั้งหมด ถ้าเกิดใครสงสัยการใช้งานจริงๆเนี่ยก็ย้อนดูคลิปเก่าๆของผมได้นะ ผมเคยสอนไปหมดแล้ว ซึ่งถ้าเกิดในตัวเลือกที่ 7 เนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยไฟล์จะแบบเยอะมากๆนะครับ เพื่อนๆลองดูดิ ไฟล์แบบให้เพื่อนๆใช้เยอะมาก เออ มีหลายรูปแบบมากๆ เพื่อนๆไปเลือกใช้กันดูได้นะสำหรับตัวเลือกที่ 7 นะ ค่อนข้างเยอะคุ้มที่สุดแล้วนะ ผมว่าคุ้มมากๆ ก็ถ้าเกิดใครสนใจไฟล์เทมเพลต Element ในเวอร์ชันนี้นะ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครยังสงสัยอะไรตรงไหนครับ เกี่ยวกับการใช้งานต่างๆ หรือเกี่ยวกับไฟล์เทมเพลตในเวอร์ชันนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดใครสงสัยเนี่ยอยากจะปรึกษาปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถทักมาพูดคุยกับผมก่อนได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ